สวัสดีครับ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมมีนะฮะรถที่ว่าสุดเจ๋ง สุดเท่ แรงนะครับ แล้วก็ขายดีมากๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ก็คือ ดริฟLED นะครับ ดริฟ LED ก็คือในตัวในคลิปก่อนที่ราคา 1,690 บาทเนี่ยผมตั้งแต่ผมลงYouTube ไปแล้วนะฮะก็มีคนถามมาเยอะเลยพี่ตุ้ยผมอยากเห็นแบบ เวอร์ชันที่โมแล้วอย่างเงี้ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขายดีมากๆ มันไม่ค่อยมีเวลาด้วย ก็เลยวันนี้พอหาเวลาได้เนี่ยผมก็เลยรีบมาถ่ายคลิปตัวนี้ให้ดูนะคะรีวิวว่า มันเป็นยังไงมันดีไหมมันคุ้มค่าไหมกับการที่ว่าเราเพิ่มเงินอีก900 บาท แต่เราจะได้รถที่แรงขึ้นกว่า standard ที่ว่ามากับกล่องเนี่ยอีก3เท่านะครับคุ้มจริง ถ้าแค่พูดแค่นี้ก็ คุ้มแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า เดิมรถเดิมๆเนี่ยเราต้องอธิบายก่อนว่ารถเดิมๆเนี่ยเราจะไม่มีอะไรเลย ก็มีแบตเตอรี่อยู่ก้อนเดียว ก้อนสีเขียวอย่างเงี้ยอยู่ก้อนเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยกนี้มาให้ได้ก็ได้เพื่อให้เห็นง่ายๆ แบตเตอรี่อยู่ก้อนเดียวจะไม่มีแบตเทอร์โบ อันนี้จะไม่มีเทอร์โบกับแบตโมนะครับ ตัวนี้ที่ 900 บาทที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าจะมีของค่าแรงมาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีเทอร์โบ ตัวเทอร์โบเนี่ยจะดูดไฟจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 6,500 แอมป์นะครับ ดูดเข้ามาแล้วก็อัดไปกับไอตัวแบต 7.2 โวลต์เนี่ยรวมกันอัดไปที่มอเตอร์เนี่ย แล้วก็บอร์ดวงจรข้างในเนี่ยรับรองว่าแรงแรงกว่าเดิม 3 เท่าเนี่ยสุดยอด เหมาะสำหรับเวอร์ชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ บางคนลูกค้าผมหลาย ๆ คนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด ทีนี้เขาซื้อรถเดิมๆไปบางคนมีปัญหาเรื่องว่า อยากได้รถที่โมมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ก่อนผมขายเป็นเทอร์โบแยกไปต่างหากแต่ตอนนี้ผมก็คิดว่า ลูกค้าบางท่านเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากจะไปซื้อเทอร์โบแล้วก็ไปหาช่างไปโมเองเงี้ยก็เลยว่าผมก็เลยทำเวอร์ชันสำเร็จรูปมาให้เลยคือโมเสร็จสรรพเรียบร้อยแค่900 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากนะ900 บาทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างจ่าย900แล้วแรงขึ้นไหม โอ้โห โอ้โห เนี่ย คุ้มจริงๆครับไม่ได้โม้ <laughs> ก็ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะฮะว่า ของแต่งเนี่ยสมมติเราจ่ายก็ 1,690 บาทที่ผมขายรถเดิมๆนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเพิ่มอีก900มันก็จะเป็น 2,000 กว่าบาทอะ 2,590 2,580 อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ ทีนี้เรามาดูกันว่า เซตเนี้ยเราจะได้รถ1คันละแรงละ มีโช้คมีโช้คเรียบร้อยถ้าเราซื้อมาเป็น body เก๋งเนี่ยเราก็จะมีไฟนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับ ก็มีไฟก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไฟกับ body ได้เลยนะครับอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับ อะไหล่เพียบตัวเนี้ยเล่นเลยคือพูดง่ายๆมันก็คือรถ เหมือนมันทำมาแข่งกับ มันเหมือนเป๊ะเลยอ่ะเหมือนกับยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง แต่ไม่ขอเอ่ยแล้วกันเนาะโอเค ทีนี้ล้อที่ให้มาเนี่ยเขาเป็นล้อเดิมๆ เป็นยางเกาะถนนนะครับ สำหรับ car drift เนี่ยก็คืออันนี้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อสเกล1:10นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จอะไรแถมเสร็จสรรพในกล่องนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะ drift เราก็ต้องซื้อยาง drift นะครับเพราะมันไม่มียาง drift มาให้ก็ต้องซื้อยาง drift แยกต่างหาก390 บาทนะครับ390 บาทเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างลายอันนี้ละกัน ก็จะเป็น7ก้านสุดฮิตนะครับ น้ำตาลทองไหมนะครับ ผมเรียกแม็กตัวนี้ว่า ไอ้แม็กกะเพรา คือ ใครคิดอะไรไม่ออกก็เอาแม็กลายเนี้ย ลง body อะไรนึกไม่ออกเอ้ยจะเอาสีอะไร ก็เอาลายนี้เพราะว่าตัวนี้มันสวยมันอมตะนะฮะดูยังไงก็ไม่เบื่อเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูเลยก็ ลงกับ body สีเขียวอ่ะ